จารึกเรื่องพระพุทธบาท วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์ ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ประดับติดไว้ที่ฝาผนังพระวิหารทางด้านทิศตะวันตก เดิมเคยมีภาพเขียนประดับไว้ แต่ปัจจุบันไม่มีอยู่แล้ว คงเหลือเพียงศิลาจารึกอยู่บ้างเท่านั้น เรื่องราวในจารึกพระพุทธบาทนี้ กล่าวถึงสุวรรณปัปพเต หรือสุวรรณบรรพต อันเป็นรอยพระพุทธบาทที่อยู่บนยอดเขาสัจพันธบรรพต โดยมีเนื้อความในมัชฌิมนิกาย ปุณโณวาทสูตรว่า มีนายพาณิชย์สองพี่น้อง อาศัยอยู่ในสุนาปรันตปคาม ริมฝั่งสมุทร คนพี่ชื่อมหาบุญ คนน้องชื่อจุลบุญ ครั้งหนึ่งเดินทางไปค้าขายยังเมืองสาวัตถี มหาบุญได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า จึงเกิดปัญญาเห็นธรรม แล้วบรรพชาเป็นภิกษุได้สำเร็จพระอรหันต์ กลับมาเทศนาสั่งสอนชาวบ้าน และพาณิชย์คนอื่นๆ จำนวน 500 คน ต่อมาพาณิชย์เหล่านั้นลงเรือสำเภาไปค้าขายต่างแดน ถึงเกาะแห่งหนึ่ง เต็มไปด้วยป่าไม้จันแดง จึงตัดแล้วขนลงเรือจำนวนมาก ครั้นแล่นออกมาไม่นาน ถูกปีศาจที่สิงอยู่ที่เกาะตามมาหลอกหลอน บันดาลให้เรือต้องพายุหนัก เหล่าพาณิชย์ทั้งหลายจึงบ่นแก่เทพารักษ์ แต่จุลบุญซึ่งเดินทางมาด้วยนั้น ได้ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มาช่วย ทันใดนั้นพระมหาเถรก็เหาะลอยมาอยู่บนอากาศ ทำเอาหมู่ปีศาจอมนุษย์หวาดกลัวจนหนีไป แล้วดลบันดาลให้เรือสำเภาแล่นถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เป็นเหตุให้เหล่าพาณิชย์ทั้ง500คน ต่างเลื่อมใสศรัทธาในพระมหาเถรเป็นยิ่งนัก จึงถวายตัวเป็นโยมอุปถากแก่พระพุทธเจ้านับแต่บัดนั้น นอกจากเรื่องราวของพาณิชย์สองพี่น้องแล้ว ในตอนท้ายจารึกยังกล่าวถึงสถานที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท3แห่ง คือยอดเขาสุมนกูลในลังกาทวีป โยนกปุเรณยอดเขารังรุ้งเมืองเชียงใหม่ และหาดทรายทองที่เจติยสถาน